ใครว่าของอร่อยจะดีต่อสุขภาพไม่ได้นะครับเราจะมาทำคุกกี้กันครับคุกกี้สูตรนี้มีแต่ส่วนประกอบที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นนะครับผมขอเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเป็นคุกกี้สุขภาพครับซึ่งคุกกี้สูตรนี้นะครับเราจะใช้ไฟในการอบไม่สูงแต่จะอบเป็นระยะเวลายาวนานนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผมตั้งเตาอบไว้แล้วที่120 องศานะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบที่เราจะผสมกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเนี่ยนะฮะผมจะใช้อันนี้จะเป็นเมล็ด flaxseed ป่นนะครับหรือว่าเมล็ดลินินนั่นเองถ้าเกิดคิดหน้าตาไม่ออกนี่ครับก่อนที่ป่นเนี่ยหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาไปเข้าเครื่องบดจนป่นละเอียดแบบนี้นะครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็มีแป้ง spelt นะครับแป้ง spelt ก็เป็น ตระกูลใกล้เคียงกับข้าวสาลีนะครับแต่จะมีกลูเตนน้อยกว่าเวลาที่เราทานแล้วก็จะทำให้ระบบในการย่อยเนี่ยย่อยได้ง่ายกว่านะครับใส่ลงไปผสมกันครับ นอกจากนั้นนะครับผมก็จะมีมะพร้าวอย่างนี้ฮะเป็นมะพร้าวขูดฝอยแล้วก็ตากแห้งนะครับคุกกี้สูตรนี้จะมีรสชาติของช็อกโกแลตด้วยนะครับและรสชาติของช็อกโกแลตก็มาจากผงโกโก้นะครับและเพื่อทำให้เจ้า คุกกี้ตัวนี้นะครับมีสีสันที่เข้มสวยงามผลเลือกโกโก้สีเข้มนะครับเราใช้ไม่ต้องเยอะครับใช้แค่1ช้อนโต๊ะคุกกี้ของเราก็สีสวยแล้วครับตอนนี้นะครับผมก็จะผสม ของแห้งทั้งหมดเข้าด้วยกันครับหลังจากที่เข้ากันแล้วนะฮะเราก็จะใส่ของที่ชิ้นใหญ่เล็กน้อยลงไปนะครับข้าวโอ๊ตครับผมอันนี้จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับยังดิบอยู่นะครับ แล้วก็มีลูกเกดครับ นอกจากลูกเกดแล้วพลจะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปด้วยครับเล็กน้อยครับ คนให้ทุกอย่าง กระจายกระจายนะครับ มาดูส่วนประกอบของของเหลวบ้างนะครับของเหลวเราก็จะมีนี่ครับอันนี้เป็น peanut butter นะครับ น้ำผึ้งครับผม วานิลาสกัดเล็กน้อยครับ คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็น้ำมันรำข้าวครับ คนให้เข้ากันดีครับผม พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่ลงไปผสมกับของแห้ง ที่เราเคล้ากันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับผมเตรียมน้ำไว้อีกประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ เราจะค่อยๆใส่น้ำลงไปจนส่วนประกอบเนี่ยสามารถจับตัวกันได้ก็เพียงพอแล้วครับ ลองสังเกตดูนะครับถ้าเรากดที่เนื้อคุกกี้แล้วเขาติดกันได้ก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับหลังจากนั้นนะฮะถาดอบเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วผมจะทำคุกกี้ให้เป็นชิ้นเท่าๆกันนะครับใช้สกู๊ปไอติมก็ได้นะครับจะได้ง่ายต่อการทำงาน ใช้มือของเรานี่แหละครับ ปั้นเป็นก้อนกลมนะครับเสร็จปุ๊บก็กดลงให้แบนครับ หลังจากนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วเตาอบพลตั้งไว้แล้วที่120 องศาเราเข้าอบเป็นเวลา 15 ถึง 20 นาทีครับ เอาละครับคุกกี้ของพลอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นส่วนเนี่ยนะฮะหน้าตาไม่ได้เปลี่ยนไปครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าเขาจะแห้งแล้วก็เกาะตัวกันได้ดีขึ้นคุกกี้สูตรนี้ถ้ารับประทานไม่หมดต้องเก็บในกล่องสูญญากาศนะครับและนี่ก็คือคุกกี้อร่อยๆนะครับแถมมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยครับคุกกี้สุขภาพครับ